สวัสดีค่ะ ไม่แล้วลูกค้าก็จำได้ละ วันนี้จะพามาพบกับน้องลูกตาลนะคะ ช่องสาม มาคุณหน้าเออใครคุณหน้าคุณตาน้องลูกตาลบ้าง นี่ก็จะแม่ Socialcam เหมือนกันนะคะ เจอกัน นางเอกช่อง Socialcam กับช่อง Socialcam เจอกันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ทักทายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลูกตาลค่ะ
ค่ะ ลูกตาลเอ่อลูกตาลไปทำอะไรมา
ค่ะ ตาลผมสีดำค่ะเพราะว่าต้องไปถ่ายโฆษณารีจอยค่ะแล้วก็คือแบบมันดำเกินไปมันไม่ได้ดำธรรมชาติอ่ะมันแบบดำแบบดำทำมาก็เลยแบบไม่โอเค ใช่ไม่โอเคก็เลยต้องมาทำที่นี่ค่ะมาเปลี่ยนสีที่นี่เลยเหมือนมา
อ่า
makeover ใหม่
ผมสีดำมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปโฆษณารีจอยที่ฟิลิปปินส์มานะคะ
ที่ไทยด้วย
ที่ไทยด้วยเหรอ
ค่ะอ๋อที่ไทย
ไปส่องน้องใกล้ๆเลยค่ะ ไปส่องใกล้ๆนู่นในกระจกนั้นไม่ต้องเอาหน้าจริงนะไปนู่นเลยลูกเดินเข้าไปเลย อ๋อเห็นชัดอยู่พี่โจ้เขาซูม เลิศ
หัว
ก็สวย
ค่ะ
เอ๊ะได้ข่าวว่าเล่นละครเรื่องอะไรนะคะ
เล่นคุณชายรณพีค่ะ
คุณชายรณพีนะคะ
ค่ะต่อไปก็จะมีเรื่องในบ้านเมฆค่ะ ช่องสามเหมือนกัน
แต่ พี่จะบอกว่าผมสีดำ ทำมาเนี่ยร้านไหนไม่รับหรอกมันด่าง ถามว่าร้านนี้อยากรับไหมเขาก็ไม่อยากรับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นเอ่อเป็น เป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นคนพิเศษอะไรกับใครไม่ใช่นะ เป็นคนที่บอกว่าหนูยอมด่างก็ได้อะไรก็ได้หนูไม่ว่า
ผมเสียไม่ว่าใช่ไหมคะ
ผมเสียไม่ว่าแต่เราก็พยายามทำดีที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าเราอ่ะต้องคุยกันอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่รู้จักกัน ทำสีดำมาแล้วอยากจะทำสีเป็นแฟชั่นเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเกิดว่าผมเสีย ทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวร้านเสียอีกก็เลยไม่อยากรับ แต่ถ้าคุณยอมได้เหมือนน้องคนนี้ก็มา น้องเขาโอเคแต่เราก็พยายามทำดีที่สุดใส่ทรีทเมนต์บำรุงทำทุกอย่างนะคะเดี๋ยวเจอกับน้องลูกตาลอีกรอบหนึ่งตอนใกล้เสร็จนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ อายมาก อัดรอบสองแล้วเมื่อกี้ช่างภาพปวกมากไปกดไม่มี <laughs> อัดรอบสองก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยอะไรนะไม่ค่อยธรรมชาติแล้วนะคะ แค่ค่ะผมน้องเสร็จแล้วนะคะน้องลูกตาลนะคะ นี่มาดูสีผมนี่ก่อนก่อนจะไปเจอตัวจริงนะคะอันนี้ของน้องเปิดปุ๊บ แอดของเขาเพิ่งโผล่มานะคะเดือนไหนเนี่ยพฤศจิกานะคะ เนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าจำไม่ได้นะคะหน้าปกก็จะเป็นเจนี่กับพี่เอนะคะเพิ่งจะสวีทกันมาดูน้องลูกตาลทำสีผมนะคะแต่เขาเป็นนางรองอันดับสามเอ้ยรองอันดับสองมิสทีนไทยแลนด์ปีสองพันแปดนะคะกับมะนาวนี่จากผมดำเนี่ยดูดูดูรูปสีก่อน
อันดับสอง เดี๋ยวโอ้ย
อย่าเพิ่งหมุนนะคะเดี๋ยวเด็กมันจะเป็นลม
เดี๋ยวขอเปิดนิดนึงนะคะ
ค่ะ สรุปแล้วออกมาเป็นสีนี้ค่ะ
เอาแบบ ดำสนิทเลยอะไรอย่างเงี้ย
สีนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะแบบดำแทบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะดูดิดำมาก
เออ ดำดำเดี๋ยวนะเอาเอากล้องดีๆลูกมานี่เดี๋ยวพี่ถือให้โอเค ดำมากโอเค สวยจริงๆลูกตาลนะคะ อย่าลืมติดตามชมน้องนะคะละครเมื่อก่อนน้องก็รณพีนะคุณชายรณพีนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็จะมีมกราค่ะช่วงต้นเดือนมกราจะมีละคร
เรื่อง
เรื่องนายม่านเมฆค่ะออกอากาศทางช่องสามเวลาประมาณหกโมงสี่สิบห้า
อ๋อละครเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะของพี่เป็นละครตอนตีสอง เพราะว่า Socialcam ทุกคนกลับบ้านดูตอนที่อยู่บ้านพอดีตีสองทุกคน
ค่ะ
เอาหนูออกตอนเย็นพี่ออกตีสองสีผมน้องเป็นยังไงบ้าง
สวยค่ะชอบ
อันนี้จากสีดำสนิทเลยนะคะดำมากๆเรื่องมาจากไปถ่ายแบบที่ฟิลิปปินส์นะ
ถ่ายโฆษณาค่ะ
ถ่ายรีจอยเนาะ
จอยค่ะ
นี่คือ เราไม่ทำโคนนะคะเราเว้นโคนให้เพื่อป้องกันไม่ให้หนังศีรษะ
แอน
เจ็บเนื้อระคายเคืองเนาะเราเอาแค่นี้ก่อน
ถ้าฟอกโคนบางทีมันมันจะแสบมาก
ค่ะ ถามว่าแพงไหมไม่ต้องถามเอาเงินมาเยอะๆ <laughs> มันไม่พอหรอกเพราะว่าทำนะนี่นั่งแต่กี่โมงคะ
มาทำตั้งแต่กี่โมงใช่ไหม
อ่า
ประมาณ
สี่โมง
สี่โมงสี่โมงเย็นนะคะ
สี่โมง ห้าโมงหกโมงทุ่มสามชั่วโมงเหรอคะ สี่โมงเย็นนะ
น่าจะมากกว่านั้นนะคะ
ประมาณประมาณเกือบสี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงกว่านะคะ
อยากสวยต้องต้องลองค่ะ
ลุกขึ้นเลยค่ะใช่ ตอนนี้ผมน้องสวยแล้วแต่ว่าตูดน้องจะดำนะคะเพราะว่านั่งนาน มาดูนิดนึงค่ะผมสวยตูดดำมันเป็นยังไง เออ เนี่ยค่ะ ถามว่ายากไหมทำสี
ไฮไลท์ด้วย
ยากค่ะนี่ไฮไลท์ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ่าเราลดอาการด่างของผมอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ อ่าไปก่อนไปส่องไกลๆลูกส่องไกลๆเออส่องใกล้ไม่ได้ด่าง
ส่องไกลๆโอ้ย
พูดเล่น อ่าลูกอ่ะกลับมา สวย เป็นผู้หญิงคนแรกที่เราดูแลนะคะ
ปกติไม่ดูแลผู้หญิงใช่ไหมคะ
ไม่ดูไม่เลยดูทำทิ้งทำขว้าง โอเคไหม
โอเคค่ะ
อันนี้ของพี่จิตรนะคะช่างจิตรแล้วก็หลายๆคนก็ช่วยกันแล้วก็ออกมาเป๊ะเลยค่ะ
เป๊ะชอบมาก
ค่ะ แล้วไปจบคลิปแค่นี้นะคะ
บ๊ายบาย